สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับวันนี้แอดมากันเช้านิดนึงนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยแข็งแรงกันอยู่หรือเปล่า ถ้าแข็งแรงเนี่ยเรามาชื่นชมความน่ารักของน้องลิซ่ากันหน่อยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้กำลังเป็นไวรัลมากๆ มีคนแชร์รีทวิตกันแบบ เยอะแบบจัดหนักมากๆเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นจังหวะที่น้องลิซ่าของเรานั้นหัวเราะออกมาจ้า แล้วคนก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยนักข่าวเขาพูดอะไรกันอะก็มีแฟนๆคนนึงนะครับเขามาแปลให้เราฟังด้วยว่าพี่นักข่าวเนี่ยพูดอะไรกับน้องลิซ่าถึงขั้นเสียอาการขำออกมาแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทั้งพี่โบกอมทั้งพี่วีเนี่ยก็โดนแซวเหมือนกันจ้า แต่น้องลิซ่าของเรานั้นเป็นหญิงคนเดียวในกลุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นแอดก็จะขอโฟกัสไปที่น้องเป็นพิเศษก็แล้วกันนะจ๊ะ ซึ่งเหตุการณ์นี้เขาก็อธิบายไว้ว่าทุกคนเนี่ยขอให้ลิซ่าเนี่ยมองกล้องตรงนั้นทีตรงนี้ทีอะไรอย่างงี้ แล้วก็มีนักข่าวผู้หญิงคนนึงเขาบอกว่ามองไปทางขวาสุดได้เลยจ้าอะไรเงี้ยแล้วน้องลิซ่าก็เอ๊ะทางขวาเนี่ยไม่มีกล้องนะคะ อะไรประมาณนั้นแล้วก็เลยหัวเราะออกมานั่นเองนะเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าน่ารักตะมุตะมิไปอีกลูกสาวของเรานั้นเก็บทรงไม่อยู่แล้วหนึ่งนะจ๊ะพี่นักข่าวมีมุกด้วยนะ อะไรแบบนี้นะครับแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยโมเมนต์ cool ๆสวยๆฉ่ำๆแล้วเนี่ยเราลองมาส่องกันดีกว่าว่าชาวทวิตเนี่ยเขาคิดเห็นกับประเด็นตรงนี้กับลุคล่าสุดของน้องลิซ่ายังไงกันบ้างนะครับมาโพสต์แรกกันเลยจ้าเขาก็บอกว่านางเนี่ยตีโจทย์แตกทุกรอบเลย ชอบมากอะออกงานแต่ละทีลุคไม่เคยซ้ำหวีดสนุกมาก สวยสมมง GBA สุดๆเลยค่ะ
Like
อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าไม่สมมงได้ยังไงก่อนเพราะน้องลิซ่าเหมือนพกตำแหน่งนะครับนางพญาแห่งความฝดใฝ่นะติดมาด้วยนะก็อย่างที่แอดบอกว่าถ้าถือดาบนี่ก็คือแบบรำดาบฟาดฟันหัวใจพิฆาตหัวใจทุกคนที่ดูน้องไปเลยหนึ่งนะจ๊ะ มาคอมเมนต์ต่อมาอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเขารวบรวมลุคต่างๆของ Celine เนี่ยที่น้องลิซ่าเคยไปออกงานมาตั้งแต่ต้นปีนี้แล้วเขาก็บอกว่าลิซ่ากับ Celine ปี 2023 แค่ต้นปีเองนะ ชีมาเพื่อสร้างตำนานและเป็นตำนาน ทุกลุคที่อยู่บนตัวลิซ่าไม่เคยผิดหวังเลย ไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เลยเซอร์ไพรส์ตลอด อะไรแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลุคนางพญาหงส์ดำหรือจะเป็นลุคเสื้อแขนยาวกางเกงขาสั้นโชว์ขาสวยๆผมยาวตรงเหมือนซอลหรือจะเป็นลุคล่าสุดที่เหมือนนางเอกดังหนังจีนที่ผิวนะครับผ่องมากๆแล้วไม่ว่าจะลุคไหนน้องลิซ่าก็เอาอยู่หมดทุกลุคกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับแล้วทีนี้มาดูภาพต่อมานะครับภาพนี้เนี่ยเป็นที่พูดถึงแล้วก็แชร์กันแบบทั่วทวิตมากๆเลยเป็นภาพที่ close up ระยะใกล้แล้วก็เห็นเมคอัพของน้องลิซ่าชัดๆนะครับกับหน้าม้าเหล็กอันทรงพลังของน้องด้วยนะครับแล้วเขาก็บอกว่ารูปนี้เนี่ยคือที่สุดที่สุดของความเครื่องหน้าที่สุดของความสายตาเมคอัพคือฉ่ำมาก อย่างที่แอดบอกนะว่ารอบนี้นะน้องลิซ่าแต่งไม่ต้องเยอะมาก แต่ว่า inner attitude มาเต็มนะจ๊ะแล้วก็ได้ใจแอดไปแล้วหนึ่งนะจ๊ะแล้วได้ใจเพื่อนๆหรือเปล่าคอมเมนต์มาบอกกันได้นะจ๊ะ
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู มันไม่น่ารักหรอคะ ไม่ถูกใจหรอ
อ่ะมาคอมเมนต์ต่อมากันเลยจ้า อันนี้เขาก็บอกว่า นักข่าวอย่าชวนชีคุยเยอะ ชียิ่งขี้เมาและหัวเราะง่ายอยู่ลุค GBA อะไรไม่มีแล้ว มีแต่ลิซะจังเท่านั้น อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ เวลาน้องโพสต์เวลาน้องถ่ายรูปก็ inner attitude มาอีกแบบนึง แต่พอน้องหลุดขำก็เป็นอีก attitude หนึ่งเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่น่ารักนั่นเองนะครับอ่ะมาโพสต์ต่อมาอันนี้ขยายความน่ารักไปที่พี่โบกอมอีกคนนึงนะครับที่โดนแกล้งเช่นกันนะครับซึ่งเขาก็ขึ้นวิดีโอ 2 ตัวนี้มาน่ารักมากๆเลยนะเขาก็บอกใครก็ได้ช่วยเด็กตึกดำที่โดนนักข่าวแกล้งหน่อย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเพราะสองคนนี้เขามาอยู่ในเครือเดียวกันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Black Label หรือ YG นั่นเองจ้า อ่ะมาดูโพสต์สุดท้ายปิดกันด้วย 3 คนกันไปเลยนะครับว่าโดนนักข่าวแซวทั้ง 3 คนจริงๆ แล้วหัวโพสต์นะเขาพูดไม่น่าสนใจแล้วก็ตลกดีก็เลยเอามาอ่านให้ฟังกันจ้าเขาก็บอกว่า
มางาน Celine แน่นะวิ งาน Celine ในภาพจำเนี่ยมันต้องเท่ๆ cool ๆไม่ใช่หรอ นี่เหมือนมางานโรงเรียนลูกเลย โอ๊ยเอ็นดู
อะไรแบบนี้นะครับก็เป็นแบบวิดีโอทั้ง 3 คนที่แบบติดตลกขำกันหมดไปแล้วนะจ๊ะแต่น้องลิซ่าของเราน่ารักที่สุดแหละแอดขิงข่าตะไคร้นิดนึงนะครับเพราะเป็นเมนอะเนาะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆขำๆกันก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ยิ้มแก้มแตกไปกับน้องลิซ่ากับแอดด้วยนั่นเองนะครับก็สวัสดีตอนเช้าใครไปทำงานก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะจ๊ะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจุ๊บๆ